ขาว
เห็นเป็นยังไงนะครับรังผึ้ง
ดีมากเลย
นี่เห็นไหม
ไหนรังผึ้งยังไง
รังผึ้งมันขาวแสดงว่ามันอ่อนเห็นไหมนี่
ไหนอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ
อย่างนี้เลย นี่ดูสิ
ฮัลโหลพวกไม่มีมีดอีกเหรอ
นะครับเห็ดผึ้งหวาน เต็มไปหมดเลยนะครับ ยังไงบ้างครับน้องโอ
แหลมมากเลย ครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับในออสเตรเลียเลยนะฮะ
ในออสเตรเลียเลยในชีวิต
ชีวิตเลยเหรอครับนี่นะครับ
โอ้ยเธออย่าเหยียบเห็ดสิอันนี้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
นี่นะครับนี่ผลงานพี่โรสนะฮะ พี่โรสแห่ง
โอ้โหแบบ
เชียงใหม่
สะออนตุมๆ คืนนี้แหละจะเมาเห็ด
จะมาเห็ดกันเลยนะฮะ และนี่นะครับ ที่เราเก็บมาได้อีกนะฮะ เพียบเลยนะครับ พี่โรส
เห็ดสวยมากตัวนี้ เสียงดังพึก โอ้ก้านอุ้ม สวย ใจเต้นตุบๆ
นอนหลับเลยนะคืนนี้หลับสบายเลย
อันนี้แก่ละ
สองแม่ลูกเก็บเห็ดนะฮะ
โอ้ยนี่แน่นๆ
เป็นไงครับแน่นๆ
สวยเลย
สวยเหมือนฉันเก็บเลยไหม
แข็งอยู่นะเนี่ยแข็งทุกอันเอาทุกดอกเลยค่ะเอาไปตากเอาไปตากดูดอกนี้
ใช่กินเคยเห็นแล้วอันนี้กินเห็นแล้วเมื่อกี้
เป็นลมได้เลยอ่ะ
ใหญ่มากกินเห็นโดครับเอากลางแทนไหมครับ
แน่นๆเลยไหม
ดูแข็งปากเลยมันแข็งอยู่เลยเนาะตรงมือเนี่ย
โดครับกินบอกเลยครับกินเจอน้ำเป็นอันแรกเลย
ไหนเจออะไรครับพี่รถ
เจอเห็ด
ไหนอ่ะ
เป็นหยุมๆเยอะมาก
นี่โห
อันน้อย
แม่จะช่วยแม่
ๆบางหรือเปล่ากิดอ่ะ
กินบอลไหมครับ
ไม่บัง นี่
เดี๋ยวกินไปเอามาอีก
โอ้โหดูสิ
นี่ครับ ตัวนี้ที่ได้คือประมาณนี้ครับ แต่ว่าของจริงมันอยู่กับที่นาโอครับ
ดึงยังไงอ่ะมันใหญ่เกินมันเยอะ
ดึงทั้งแผงเลยฮะ
โอ้โห โอ้โห
กินต้องตัดทั้งหมดนั่นใช่ไหม ไม่ไหว
อันแก่ๆแม่ไม่เอา
ดูนี่ครับ ดูนี่ครับ
ตรงนี้มันเปียก
อื้อหือ
ฟินไหมครับ
มันเบียดกันแล้วมันเปียก
นี่อีล็อตเก็บ
มันชื้นครับมันชื้น
โอเค3 2 1
เก็บจนเหนื่อยแล้ววันเนี้ย
<laughs> ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
หมดแรง
โอเคมา
โอ้ยนี่สวยมาก
โอ้วัดซานสวยมากพระเจ้าจอร์จ โอ้สวยจริงอ่ะดู โอ้ my gosh ตอนนี้มันดีมากเลยอ่ะ ดูนี่ดูนี่ นี่
เก็บจนเหนื่อยแล้ววันนี้
เหนื่อยมาก
นี่ครับป๊า ดนี่ครับขอป๊าดภาษาอีสานหน่อยเป็นไง โอ้โหต้องป๊าดอย่างนี้ค่ะ นี่นะครับ แม่ค้า ดูนะ หน้ารถหน้ารถเดี๋ยวไปเลยฮะ เดี๋ยวแม่ค้านะ ดูนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ป๊าดขอป๊าดหน่อยนะฮะ นี่นะครับ ถูกใจไหมจ๊ะ
เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ดิ